มีบักถั่วต้ม มีข้าวเหนียว ข้าวต้มแจ่มลิงเด้อ เปียกปูนก็แซ่บแซ่บนี่ นี่ของโบราณบ้านเฮาอีหลีอีน้องเอ้ย อันนี้ก็ข้าวต้มโคนใส่ใบบักพร้าว กินแล้วมีแฮง มีแฮง อย่าลืมนะจ๊ะเด้อ มามึงมาชมได้ มีขนมเปียกปูน
อะไรคะ คุณหมอมาเลย
โอนได้ไหม
ได้อยู่
โอ้ย อย่าบอกไปเรื่อยๆ คุณหมอเพิ่นก็มาซื้อของเนาะ คุณหมอ
คุณหมอเพิ่นก็มาซื้อข้าวเม่านำ
โอนไปทางพุ่นค่ะ ไปทางพุ่น โอนได้แผงใดก็ไปโอนเลย
ไหน
นั่นแหละน้ำผู้ชายน่ะ
โอนก่อน อันนี้เหรอ โอนนี่น่ะ
จ้า มื้อวันจันทร์เจ้า มื้อวันศุกร์เจ้าก็เอาบ่ได้เนาะ มันหยุดแม่นบ่ บักม่วงแหม เจ้าสิเอาบ่บักม่วง เจ้าสิเอาบ่ล่ะ มื้ออื่นจะเอาบ่ เขาจะเอามาให้ เออ ถามเพิ่นมึง อันนี้จ้ะก็เป็นวันจันทร์ก็ได้ เพราะว่าเป็น เออ วันจันทร์ดีกว่า วันเสาร์ มันเขาบ่ได้มาเนาะ เสาร์อาทิตย์เขาก็บ่ได้มาขายเด้
ได้ ขาย ขาย ขาย
กี่บาท
ค่ะ
เดี๋ยวข้าวเม่ากี่บาท
20 บาท อันใดจ้า เลือกเลยจ้า เลือกเลย
อร่อยเนาะ
แม่นค่ะ แม่น ไปสัมภาษณ์ยายข้าวเม่า จ้า ขอบคุณค่ะ คุณตา มันๆ เฮงๆ เด้อค่ะ เด้อ จ้า เบิ่งเลยค่ะ คุณหมอค่ะ เลือกเลยจ้า มันสิออกแล้วแหละ เลือกไว้ก่อน อันใดมัก ทางนี้ก็มีลูก มีอันนั้นเด้อค่ะเด้อ มีลอตเตอรี่ขายจ้ะ ทางนั้นขายข้าวเม่า ทางนี้ขายลอตเตอรี่เด้อจ้าเด้อ มาค่ะ คุณน้า หาเลขใดจ้า เลขใดพอได้ลุ้นได้รางวัลเด้อ
โซ่แน่ โซ่หน้าแน่ ได้เข้ากล้องนั่น <laughs> เออ โซ่หน้าเขาได้เข้ากล้องแล้วก็เฟซ เฟซ
เบิ่งนำเด้อ ว่าติผู้ใดอันมีเฟซก็ลงเบิ่งเด้อ ยูทูบเด้อ ของย่ามาภูผาเด้นี่ มีชื่อช่องอย่างดี รางวัลค่ะ คุณหมอ รางวัลจ้า เบิ่งได้เด้อค่ะเด้อ ลอตเตอรี่มีรางวัลอยู่จ้า นั่งง่วงนอนอยู่ บ่ค่อยลูกค้าบ่มาปานใดก็ง่วงนอน อยากหลับอยากนอน เอฟซีเด้อค่ะเด้อ เข้ามาทางโรงพยาบาลศีขอเด้อค่ะ ก็มาซอยซื้อได้เด้อจ้าเด้อ ลอตเตอรี่อยู่หน้าตึกเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดเบิ่งอยู่ใกล้ๆ ศีขอนี่ค่ะ นี่ค่ะ แวะเข้ามาจ้ะ ขายวันจันทร์ฮอดวันศุกร์ค่ะ ถ้าบ่แม่นมื้อหยุดค่ะ ถ้ามื้อหยุดก็บ่ได้มาจ้ะ ว่าคนไข้บ่หลายก็บ่ได้ขายเด้อจ้ะ ค่ะ ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เอฟซีเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ